ดูนะคะลูกบนเอ่อจอจะเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่องคำควบกล้ำครับ
คำควบกล้ำอ่าวันนี้จะมาเล่นเกมเรื่องคำควบกล้ำซึ่งคำควบกล้ำจะมีด้วยกันสองชนิดก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
คำควบกล้ำแท้เวลาเราออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัว
ครับ หนึ่ง
อ่าสองตัวแต่ถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงพยัญชนะเพียงแค่
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวคำควบกล้ำแท้จะออกเสียงควบกับรอเรือลอลิงวอแหวนใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนคำควบไม่แท้ถึงจะมีรอเรืออยู่ในนั้นแต่เวลาออกเสียงจะออกเสียงแค่แค่ตัวเดียวเท่านั้นอย่างเช่นคำว่าจริงคำว่าไซคำว่า
สี่
สวด สวดที่ทอรออวดอ
อืม
ที่คำที่เป็นทอรอแล้วออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ อ้าวไปข้อสอง
กร
กราบ
กา
ใครได้ยกมือ
ไหน
อ้าวพี่ชัยบุญครับ แท้ครับ กราบ แท้ครับ นานถูกเลยได้ไหมไปข้อต่อไป ควาย
ควาย
แพ้ อืม
ไม่ได้
ถูกไหม
พูดเลย
อ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะ
อ๋อรู้แล้ว
คำว่าจริง
ไม่แท้ครับ
ไม่แท้ครับพี่เกมถูกต้อง อ๋อทำไมตอบเก่งกันหมดเลยอะเอาข้อต่อไปอีกสักข้อสิ เศร้า ใครจะตอบยกมือ ไม่ยก ไม่ยกไม่ยก
หนึ่ง สองตอ
ไม่ยก
อะ
อ้าวชัยบุญอีก
ไม่แท้
ไม่แท้ครับ โอ้ถูกเห็นไหมคะห้าข้อชายบุญตอบไปแล้วสามข้อตบมือให้ชายบุญเลย เออพลิกตอบกดปึ้งเลยแท้อ่ะถูกต้องกดลูกศรไปข้อต่อไป กราบ อ่าถ้าถูกก็ได้ถ้วยทองเรากดข้อต่อไปได้เลยดูซิว่าชายบุญมีความรู้มาเยอะไหมอ้าวตอบถ้าถูกถ้วยทองไปเลย อ่าคำนี้เป็นยังไงลูก อ้าว อ้าวกดลูกศรแต่มันจะกลับไปทำใหม่ ตกลงแล้วเป็นอะไรคะ ไม่แท้อ่ากดเออ